หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้แดงก็ไม่รู้แล้วนะครับบอกเลยเออ อะไรคือการร้องเพลงรักเสร็จปุ๊บก็เดินไปหาผู้ชายคนนั้นนะ อะไรจังหวะมันจะขนาดนี้นะครับมาครับมามา
ปีหน้ามากันอีกนะ ต้าอู่ได้ทีมแล้วนะ
เฮ้ย
ต้าอู่ต้าอู่คิดงานปีหน้าเสร็จแล้ว
จริงเหรอ มีพิธีกรหรือยังฮะ
ยังเลย
โอเค ว่างนะ
อยากรู้ไหม
มีไหมมีไหมมีไหม
อยากรู้ยัง
อยากรู้
เก็บไว้ก่อน แต่ว่าคิดงานเสร็จแล้วจริงๆโอ้ก็คิดเสร็จแล้ว
ฮะ
ฮะ
จริงไหม
ถ้าผมคิดเสร็จแล้วจริง
อ่า
น่าสนใจมากอยากพูดแล้วเนี่ย ปีที่แล้วเลยพูดเรื่องโต๊ะจีนไปก่อนเลย
อ๋อ
เออแต่ขอคิดก่อนแต่อันนี้น่าสนุกมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่เหนื่อยเลยทีมงาน แต่ว่าจะเหนื่อยแฟนคลับแทน
อืม
เป็นงาน feel ประมาณว่าวันวิทยาศาสตร์
โอ้โห
แต่ตีชื่อทีมงานว่าวันพิทยาศาสตร์
อ๋อ เป็นชื่อจริงของน้องต้าอู๋
ใช่
วันพิทยาศาสตร์
แล้วเปิดบูธแล้วแฟนคลับมาตกแต่งเองเอาของมาวางเองจัดหาบูธเอง เก็บบูธเอง
อ่าฮะโอเคอันนี้
ดูแลเอง
ก็คือที่ spoil ธีมก่อนให้ทุกคนเริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมฮะแล้วปีหน้าก็จะได้แบบมีงบในการจัดสรรงานให้คุณ
ใช่
อ๋อ
ดีไหม
โอ้โหเขาวิสัยทัศน์
บูธละห้าคนห้าร้อยบูธ
อืม
เยอะเกินสี่ร้อยบูธ
อืม
จัดที่ไหนอ่ะ ไอจัดที่บ้านดอมโดนฮะสุพรรณบุรี
ฮะ
ต้องเล่น
จัดนาซาไหมเดี๋ยวพาไป ก็บอกวิทยาศาสตร์ไงไปที่นู่นเลย
อ๋อ
ไม่อันนี้ต้องมาทดลองใจพี่พิทยาศาสตร์
มาเริ่มเลยครับเริ่มเลย
ครับผม
ครับ
อ๋อนาซานี่คือองค์การนาซา
ครับ
นึกว่าอพาร์ตเมนต์นาซาตรงคลองตัน
อ๋อ
โอเค โอเค อ่ะโอเค
ถึงพี่ไม่ใช่นาซา
งั้น
พี่ก็พาออฟโรดไปถึงไฟฝันได้
แต่ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่งานต่อไปกับงานช่วงของวาเลนไทน์เลยนะครับวันนี้ แข่งเสร็จแล้ว อีกไม่นานก็วาเลนไทน์แล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวกูจะต้องนั่งแกะเงินอีกประมาณสามชั่วโมง ไม่มีอะไรครับเล่า
ครับ
เล่าสู่กันฟังแกะยากมากโดยเฉพาะดอกไม้
ครับ อืม
สู้นะ พี่แกะก้อนเค้กก้อนเดียวแกะง่าย
อืม
แกะเก็บใส่กระเป๋า
ครับ อ๋อ แกะดอกไม้ยากแกะเค้กยาก
เก็บชื่ออยู่ไหน ไหว้ใคร เอาไหว้ อยู่ดีก็ไหว้ ใครไปไหนวะเนี่ย
อ๋อนี่แกะดอกไม้ยากแกะเค้กยากแต่แกะกระดุมเก่งมากนะ แกะเก่งคอลึกมาก
แหมลึกพอกันคนละเม็ดคนละเม็ดพี่ก็เม็ดเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
อุ้ย
อืม เนาะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับอาทุกคนเดี๋ยวอยู่กับพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่อาจะเรียนเชิญนะครับเป็นทีละแถวแล้วกันเนาะเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ อะไรอะครับผมตีเข่าเหรอ สุขสันต์วันเกิดครับ อ่า โอ้โหดูสังเวียนมวยท่านต้าห์อู๋ออฟโรด หยุดเอาละครับผม คุณเนี่ยขวาขวาขวา
อยากบอกรักไม่พอให้เธอ เฮ้ที่เธอทำ ไอ้องฟ้าที่เธอไป
โอ้
ได้
ได้นะ
หยอกเขาเล่น
โอเค อ่ะ ขอบคุณนะครับ หรือจะมีอีกหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ นี่ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้เลยแล้วนะครับบอกเลยเออ น่ารักมาก อะไรกันการร้องเพลงแล้วเสร็จปุ๊บก็เดินไปหาผู้ชายคนนั้นนะ อะไรจังหวะมันจะขนาดนี้ นะครับมามามา
ปีหน้ามากันอีกนะ ต้าอู่ได้ตีมแล้วนะ
เฮ้ย
ต้าอู่ต้าอู่คิดงานปีหน้าเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
มีพิธีกรหรือยังฮะ
ยังเลย
โอเค ว่างนะ
อยากรู้ไหม
ทีมไหนทีมไหนทีมไหน
อยากรู้ยัง
อยากรู้
เก็บไว้ก่อน แต่ว่าคิดงานเสร็จแล้วจริงๆเอาโลก็คิดเสร็จแล้ว
ฮะ
ฮะ
จริงปะเนี่ย
ไม่ผมผมคิดเสร็จแล้วจริง น่าสนใจว่าอยากพูดนะเนี่ย
อ่า
ปีที่แล้วเลยพูดเรื่องโต๊ะจีนไปก่อนเลย
อ๋อ
เออแต่ขอคิดก่อนแต่อันนี้น่าสนุกมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่เหนื่อยเลยทีมงาน แต่ว่าจะเหนื่อยแฟนคลับแทน
อืม
เป็นงาน feel ประมาณว่าวันวิทยาศาสตร์
โอ้โห
แต่ตีชื่อทีมงานว่าวันพิทยาศาสตร์
หายไปไหนก็ไม่รู้
นี่หรือว่าน้องๆมีสิทธิ์จีบพี่โต้ไหม
พี่โตว่าไงคะ
ครับ ต้องถามพี่โต้เลยครับไอ้ที่ออฟโรดเองตอบไม่ได้ ใช่ ถูกไหมผมพูดผมพูดผิดตรงไหนถูกป่ะ
แล้วถ้างั้นจีบออฟโรดได้ไหมคะ
โห
ลูกสาวแม่
เขาจีบผมอยู่ทำไงดี
ลูกสาวแม่ ตายแล้ว
คือได้ไม่ได้ไม่รู้คุณมาทีหลังอยู่แล้วครับ ขอโทษนะฮะก็
ไม่เป็นไรนะลูก
ผมน่าจะมาก่อนใครหลายๆในที่นี้หลายคน
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะปลอบประโลมลูกด้วยสายสะพายนี้เอง
เก่งมากเก่งมากวันนี้เก่งมาก อุ้ยโคก
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะทุกคนทุกคนยืน
แต่ถ้าวันนี้เข้า ปีนี้ พี่ตาใจทุกอย่างเลย
อ่า
และ ไม่มี ขัดอะไรเลย สัญญาหนึ่งปี
หนึ่งปีเลยนะ
ซ้ายหันซ้ายขวาหันขวา
ไม่มีเอ๊ะอ๋อเลย
อ้าวพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ทุกทุกคนเป็นพยานนะครับ
เป็นพยานครับ
ไอ้บอสถ้ายิงเข้า
โอเค
ไม่มีโบนัสไม่มีวันหยุดไม่มีไม่มี เต็ม full time
บอสบอกทุกวันนี้ก็ไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว
แล้วก็ทำงานสองบริษัทเต็มนะฮะอันนี้ผมจ้างจ้างควบนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะฮะไอ้บอส เอานะ
เรียกว่าตัดสินชะตาชีวิตกันเลยนะฮะ
แล้วก็ที่ที่แอบบอกว่า
Five, six, five, six, seven, eight.
เรามีรางวัลขวัญใจรุ่นพี่ครับอ่า
โอ้โห
แล้วหน้าคนที่โดนใจ
ผมมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ
เออ
ผมมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ
นั่นสิขวัญใจรุ่นพี่ก็เราก็ต้องมีสิทธิ์นะเนี่ย
จะโดนใจพี่โตมากหรือเปล่า
นี่คือทีมเด็กสัตว์จริงๆนะ
แฟชชี่แฟชชี่
เราไม่เห็นได้รางวัลกันเลยอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมีรางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษ
โอเคแค่นี้ผมดีใจแล้วพี่
อืม
ใช้การบ่อยมาก อันนี้ก็ใช้การ
ใช่ไหมครับถึงมีแบบมาทับมันต้องเหนือ
ไอ้นี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้การก็มี
อ่า ครับ
อ๋อแข่งกันค่ะ
นี่
สู้ๆนะครับ
ตอนนี้ ยอด
อ่ะตอนนี้
อ่ะ
พี่พิเช่พี่พิเช่จ้ะพี่ พี่เช่จ้ะพี่ ขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่ ตลาดไปก่อนพี่ตลาดก่อนพี่ลูกค้ามาก่อนพี่ขอโทษนะพี่ ขอโทษนะพี่เติมเติมพี่ สแกนตรงไหนเนี่ยสแกนพี่ตรงนี้เลยพี่กลับบ้านพี่กลับบ้านพี่ เกรงใจผมเพื่อน สามเก้าพี่สามเก้าพี่ เกรงใจผมเพื่อน มาหาลูกค้าได้ไหมพี่ ได้ครับผม พี่ขอโทษก่อนนะพี่ เฮ้ยไม่ไม่เปิดกล้องก่อน โอ้ย ไม่ใช่พี่พี่เดี๋ยวก่อนพี่ ครับผมครับ ครับ ร้อนจัดเลยไอ้เหี้ย เรื่องพีทเรื่องพีท
พี่กำลังจะตายในห้าง
ติดแล้ว ใครหมดอ่ะไม่ได้แบบ พี่ต้าห์อู๋จ๋าพี่พี่อย่าลืมพี่ พี่อย่าลืมนะพี่ ไม่ขอบคุณพี่
หนึ่งสองสาม
นี่นะพี่ยังไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปทาน พี่ เอาย่างพี่ไปดูกันพี่ ดูพี่
หนึ่งสองสาม
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมพี่อร่อยไหมพี่ อร่อยครับอร่อยถ่ายรูปกับพี่ อร่อยอร่อย
มีน้ำผึ้งมะนาว
พี่พี่พี่ตามตามเดิมพี่
เอาน้ำผึ้งมะนาว
พี่อยากทำให้อร่อยอร่อยต้องมาลองต้องมาลอง แบบนี้แบบนี้ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยมากแม่พี่ พี่ตัวพี่ เฮ้ยอร่อยแม่เฮ้ยตะก้อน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 
<laughs>
เฮ้ยแปลกๆพี่แปลกๆพี่ คนละบัวไปพี่คนละบัวไปพี่ได้แล้วมาชิมแล้วพี่ได้แล้วผมให้หน่อยพี่ ไม่หน่อยขาคู่เลยพี่ไม่หน่อยขาคู่เลยพี่ ไปได้ไหมครับ ชนะอะไรเนี่ย สบายครับ เจอพี่เจอพี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลมหนักกว่าของพี่เก่า เจอกันพี่เจอกันพี่